สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบผมอีกแล้วนะครับผมมาพบกับช่อง YouTube กีริสมันนะครับผม วันนี้มีภาพถ่ายหลวงปู่ทิม ปี 44 มาให้ชมนะครับ เป็นภาพถ่ายของ หลวงพ่อเชยได้จัดสร้างขึ้นนะครับผม ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้เอามาให้ชมนะครับ ผมก็ได้ไปวัด ละหารไร่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์เมื่อกี้นะครับที่ผ่านมา ก็ ไปไหว้สักการะหลวงปู่นะครับ ก็ได้เจอ ภาพถ่ายนะครับ หลวงปู่ทิมปี 44 นะครับ เห็น เจ้าหน้าที่ทางวัดบอกว่าปี 44 นะครับ พบเจอในห้องหลวงพ่อเชยนะครับ ก็ หลวงพ่อเชยท่านก็ได้เสียแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ ชมนะครับว่าความสวยความเงา ภาพถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับ ปี 44 จะสวยขนาดไหนนะครับนี่นะผมไม่มีกล้องนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะ ก็เพิ่งได้มานะ ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะ เนื้อข้างในจะเป็นเปลือกไข่นะเหมือน เปลือกไข่นะเห็นไหมครับ เป็นมันๆเงาๆเหมือนเปลือกไข่ สวยครับ องค์จริงสวยนะครับ ก็ข้างหลังจะไม่มียันไม่มี อันนี้นะครับจะเป็นภาพกระดาษธรรมดานะฮะ ตรงสังกติจะมีต่อโค้ดนะครับเห็นเจ้าหน้าที่ทางวัดบอกนะฮะ ก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ก็ไปวัดบ่อยนะครับก็เพิ่งได้ เป็นรูป หลวงปู่ทิมนี่ครั้งแรกนะครับในชีวิตผมเลย องค์นี้ข้างหลังดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ปกตินะฮะ นี่เขาเรียกมาให้แล้วนะฮะ ทางวัดเขาเรียกมาให้แล้วแบบธรรมดา อันนี้ผมเช่ามาในราคา200 บาทนะฮะ ก็ถ้าเป็นรูปธรรมดา ที่ยังไม่ได้อัดกรอบก็100 บาท เสียดายครับ คิดไม่ทันวันนั้นน่าจะเอามาสัก 2-3 รูปนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ ถ้าได้ไปอีกก็จะ ไปดูนะครับว่าจะเหลือหรือเปล่า นี่ฮะข้างในเป็นเงาเงาเหมือนเปลือกไข่นะฮะ เงาเงามันๆนะครับ สวยครับ นี่ ไม่โฟกัสนะฮะ นี่ครับ ดูใกล้ๆอะ ภาพถ่ายหลวงปู่ทิมสวยครับ เงาเงามันๆนะฮะ ข้างในจะประมาณนี้นะฮะ ต้องเอากล้องส่องดูนะครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังสั่งจองท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับทางวัดละหารไร่ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ ผมก็ได้จองไป2เหรียญนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอามาให้ชมอีกนะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างหลังที่ผมศึกษามาจะมี แต่ว่ารุ่นนี้ปี 44 นะครับ ปี 44 ก็ตัวนี้ จะไม่มีรอยยันรอย อันนี้นะครับ บางรุ่นก็มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้ศึกษามาเยอะนะครับแต่ อันนี้เช่ามาจากทางวัดนะครับแผงพระที่วัดนะครับ นี่นะครับสวยครับ ก็ขึ้นคอพอดีนะครับเดี๋ยว ได้ไปวัดอีกเดี๋ยวจะเช่ามาอีกนะครับถ้าเจอนะครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ